สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องโต้ง วาไรตี้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของชาวเวียดนามหลังจากที่พวกเขานั้นครับได้เห็นบทความจากสื่อของประเทศเวียดนามในหัวข้อที่ว่าฉันไปเที่ยวที่ประเทศไทยบ่อยไม่ใช่แค่เพราะราคาที่ถูกกว่าโดยเนื้อหาของบทความแปลเป็นไทยได้ดังนี้ครับฉันเลือกที่จะเดินทางไปประเทศไทยและท่องเที่ยวในสถานที่ที่มีชื่อเสียงของที่นั่นแทนที่จะท่องเที่ยวในประเทศเวียดนามเหตุผลนั้นไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มีราคาถูกจำนวนนักท่องเที่ยวจากประเทศเวียดนามนั้นอยู่ในอันดับที่หกของจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ประเทศไทยมากที่สุดในช่วงห้าเดือนแรกของปีนี้โดยมีจำนวนกว่า แปดหมื่นสี่พัน คนจากข้อมูลนี้มันจึงเป็นสิ่งที่ผู้ที่อยู่ในธุรกิจการท่องเที่ยวของเวียดนามควรจะต้องนำมาพิจารณาว่าทำไมคนเวียดนามเองนั้นถึงเลือกที่จะเดินทางข้ามประเทศไปเที่ยวที่ประเทศไทยแทนที่จะเที่ยวในประเทศเวียดนามก่อนอื่นนั้นฉันก็ต้องขอยืนยันว่าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของเวียดนามนั้นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าของประเทศไทยแต่ในทางกลับกันเวียดนามนั้นไม่สามารถใช้ประโยชน์จากข้อดีและสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้วภายในประเทศเพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็นจุดเด่นในการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งจากในประเทศและต่างประเทศได้มันจึงทำให้แม้แต่คนเวียดนามเองก็หันหลังให้กับการท่องเที่ยวในเวียดนาม โดยนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามที่มาที่ประเทศไทยพวกเขาไม่กลัวที่จะใช้จ่ายเงินในการท่องเที่ยวและมีความเต็มใจที่จะใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมากที่ประเทศไทยฉันเองก็เคยไปสถานที่ที่มีชื่อเสียงหลายๆแห่งของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพเชียงใหม่พัทยาและภูเก็ต ฉันใช้จ่ายเงินไปเยอะมากแต่ฉันกลับรู้สึกชื่นชมรูปแบบและวิธีการท่องเที่ยวของคนไทยรวมถึงนโยบายด้านการท่องเที่ยวของประเทศที่สร้างแรงดึงดูดใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดีแต่ในขณะเดียวกันประเทศเวียดนามยังคงมองเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นอะไรที่ฉาบฉวยและผู้คนที่เกี่ยวข้องก็มักจะแสวงหาผลประโยชน์จากนักท่องเที่ยวมากจนเกินไปและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเวียดนามก็ไม่สอดคล้องและเชื่อมต่อกันอย่างเป็นระบบสิ่งนี้จึงไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวและสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับพวกเขาได้สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดในด้านการท่องเที่ยวของเวียดนามก็คือพ่อค้าแม่ค้ามักจะตั้งราคาตามอำเภอใจสถานที่ต่างๆก็มักจะมีขยะเกลื่อนกลาดไม่เว้นแม้แต่ร้านอาหารริมทางที่เวียดนามสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่สร้างภาพลักษณ์ที่ไม่น่าจดจำให้แก่นักท่องเที่ยวจึงทำให้พวกเขานั้นตัดสินใจไม่อยากที่จะกลับมาเที่ยวที่เวียดนามอีกครั้งอย่าคิดแต่เพียงแค่ว่าเวียดนามมีทิวทัศน์ที่สวยงามและธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ก็จะสามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในเวียดนามได้ฉันอยากให้ลองไปดูสถิติรายได้ด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่พวกเขาใช้เป็นเป้าหมายในการวางแผนเพื่อนำสิ่งนี้มาปรับใช้ในเวียดนามอย่าเพิ่งรีบร้อนจนเกินไป สิ่งสำคัญเราต้องดูด้วยว่าการสนับสนุนของภาครัฐนั้นเพียงพอและเหมาะสมหรือไม่ ซึ่งถ้าหากทุกอย่างเป็นไปอย่างสอดคล้องซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้เราสามารถรู้ได้ว่า ตอนนี้การท่องเที่ยวของเวียดนามอยู่ในระดับใด และการที่เราจะพัฒนาได้อย่างยั่งยืนนั้น เราจะต้องรู้ว่าจุดอ่อนและข้อด้อยของเราคืออะไร หากเรายังมัวแต่ดำเนินการด้วยวิธีเดิม โดยไม่ก้าวให้ทันกับสถานการณ์ของโลกในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นอ่าวฮาลอง เมืองโบราณที่มีอายุนับพันปีที่ฮานอย เมืองไซง่อนที่มีชีวิตชีวา หรือชายหาดที่สวยงามในยาจางและดานัง สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเหล่านี้ ก็จะค่อยๆเลือนหายไปจากแผนที่การท่องเที่ยวของโลก และจากบทความนี้ครับ ก็ได้มีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นเอาไว้มากมายหลายท่านเลยทีเดียว คลิปนี้เราเลยได้แปลมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านแรกครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ลักษณะโดยทั่วไปของการท่องเที่ยวในเวียดนาม หากเราไปเที่ยวยังแหล่งท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาหรือรับการสนับสนุน เมื่อกลับมาแล้ว เราก็ยังลังเลหรืออาจจะไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเมื่อใดที่เราไปในสถานที่ที่ได้รับการพัฒนา และสนับสนุนงบประมาณลงไป หลังจากที่ได้ไปเที่ยว ไม่เพียงแต่ฉันไม่กลับไปเที่ยวอีก แต่ใครก็ตามที่สอบถามฉัน ฉันก็คงไม่แนะนำให้เขาไป ตอนนี้ฉันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะเที่ยวในเวียดนาม แต่ก็คงเลือกจุดหมายปลายทางในสถานที่ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนา เพราะฉันกังวลว่าฉันจะไม่ได้รับชมความงดงามที่แท้จริงของสถานที่แห่งนั้นอีกต่อไป ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า ฉันไม่เข้าใจว่าชายหาดที่สวยงามที่ดานังและยาจางนั้น ได้รับการโหวตโดยใคร และใช้หลักเกณฑ์อะไร เพราะหมู่เกาะเล็กๆของประเทศไทยที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนั้น ก็มีชายหาดและทะเลที่สวยงามกว่าเวียดนามหลายเท่า ซึ่งไม่ต้องถึงขั้นนำไปเปรียบเทียบกับเกาะภูเก็ต และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น บริเวณชายหาดของพวกเขาไม่มีสิ่งก่อสร้างถาวรที่ติดกับทะเลเลย มีเพียงแต่โรงแรมขนาดสามดาว ที่ทำจากไม้หรือวัสดุที่ถอดประกอบได้ง่าย ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นครับว่า ฉันเคยไปเที่ยวที่ฟู่ก๊วกและบาน่าฮิล ซึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกผิดหวังอย่างมาก ฉันอยากจะให้พวกเขานั้นไปเรียนรู้วิถีแห่งการท่องเที่ยวของประเทศไทย ซึ่งพวกเขาทำได้ดีกว่าเวียดนามหลายเท่าตัว แม้แต่ในตลาดบินถันที่มีนักท่องเที่ยวไปเยือนเป็นจำนวนมาก ก็มีความสกปรกและไม่ถูกสุขาลักษณะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องโทษในเรื่องของการบริหารจัดการภายในประเทศเวียดนามเอง เราไม่สามารถไปตำหนินักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่พวกเขาไม่กลับมาเที่ยวในประเทศเวียดนาม และจากคอมเมนต์นี้ครับก็ได้มีชาวเวียดนามมาตอบกลับว่า จริงๆแล้วบาน่าฮิลก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดี แต่เสียตรงที่สถาปัตยกรรมทำแบบยุโรปนั้น มันดูไม่ค่อยเข้าท่าไปหน่อย และก็ได้มีชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งครับมาตอบกลับเช่นเดียวกันว่า ประเทศไทยพวกเขาให้การบริการที่ดีกว่าเวียดนามมาก ฉันกินบะหมี่ริมถนนแห่งหนึ่งในประเทศไทย พวกเขามักจะบริการน้ำดื่มให้ฉันหนึ่งขวด และหากมีบริการและคำแนะนำใดๆ พวกเขาจะระบุไว้อย่างชัดเจน รวมถึงรายการอาหารและราคา แม้แต่ป้ายเตือนหรือคำเตือนสำหรับนักท่องเที่ยว ซึ่งพวกเขาดูมีความใส่ใจมากกว่า และมีความคิดสร้างสรรค์ในการให้บริการนักท่องเที่ยวที่เหนือกว่าเวียดนาม ชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งครับก็ได้มาตอบกลับเช่นกันว่า ถือว่าคุณโชคดีมากที่ได้รับการบริการที่ดี ฉันเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นเวลาหนึ่งเดือนกับอีกสิบวัน มีครั้งหนึ่ง ฉันไปกินต้มเล้งที่ตลาดโต้รุ่งในประเทศไทย พวกเขามีเพียงถุงมือให้ฉันหนึ่งชิ้น แต่พวกเขากลับไม่มีกระดาษทิชชู่ให้ฉัน ซึ่งฉันต้องซื้อในราคา ยี่สิบ บาท ชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งก็ได้มาตอบกลับเช่นกันว่า ฉันไปเที่ยวกรุงเทพคนเดียวเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ และไปสถานที่ต่างๆ เช่นรัชดาและสีลม แน่นอนว่าฉันมีโอกาสกินอาหารตามร้านต่างๆที่นั่น อาหารไทยนั้นอร่อยและมีราคาถูก คุณป้าและคุณลุงชาวไทยที่ขายอาหาร ต่างก็น่ารักและใจดี พวกเขารู้ด้วยว่าฉันเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติและมาจากเวียดนาม ฉันอยากจะแนะนำให้นักท่องเที่ยวที่เพิ่งมาเที่ยวที่ประเทศไทย ลองไปเที่ยวในสถานที่ตามท้องถิ่นต่างๆ โดยหลีกเลี่ยงจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวอยู่จำนวนมาก ซึ่งมันจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมอีกรูปแบบหนึ่ง ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวครับว่า การท่องเที่ยวเวียดนามเป็นอะไรที่ต่างคนต่างทำและไม่มีใครฟังใคร จึงทำให้การท่องเที่ยวของเวียดนามด้อยกว่าประเทศอื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จากคอมเมนต์นี้ครับก็ได้มีชาวเวียดนามมาตอบกลับว่า ต้องยอมรับว่าประเทศไทยนั้นดีกว่าเวียดนามในหลายๆด้าน ใครก็ตามที่มีเงินก็สามารถไปเที่ยวที่ประเทศไทยได้สำหรับประเทศเราแล้ว ฉันอยากจะให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้น เข้ามารับผิดชอบในเรื่องนี้อย่างจริงจัง รวมถึงคนเวียดนามก็ต้องร่วมมือกันในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และเชื่อมต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้เป็นระบบ และร่วมกันสร้างสินค้าและบริการให้มีความน่าสนใจ และดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ได้ ดีกว่ามาคอยวิจารณ์หรือต่อว่ากัน ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ครับว่า เหตุผลที่ฉันไปเที่ยวที่ประเทศไทย นั่นก็เพราะว่าคุณภาพของการบริการด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทย อยู่ในระดับที่สูงมาก และมีความโดดเด่นมากกว่า เมื่อเทียบกับสถานที่ท่องเที่ยวในเวียดนาม ส่วนในเรื่องของราคานั้นสำหรับฉันไม่จำเป็นต้องมีราคาถูกกว่าเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นเรื่องที่น่าแปลกที่เรารู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไร แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขมันได้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ครับว่า ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งการท่องเที่ยว มีวัฒนธรรม วิถีชีวิต ธุรกิจต่างๆที่ทันสมัย และมีความเป็นสากล ไม่มีการหลอกลวงหรือฉ้อโกงนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะอยู่ในชุมชนเมืองหรือในชนบท คนไทยมักจะมีความกระตือรือร้นในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวด้วยความจริงใจ สิ่งนี้มันจึงทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยมีความยั่งยืน หากใครก็ตามที่ได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทย ก็จะทราบเองว่าแตกต่างจากเวียดนามขนาดไหน ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์สั้นๆครับว่าฉันเห็นด้วยกับบทความนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อมาครับสำหรับฉันแล้วสิ่งที่น่าผิดหวังที่สุดเมื่อเดินทางท่องเที่ยวในประเทศเวียดนามก็คือเรื่องของห้องน้ำ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่าคนเวียดนามไปเที่ยวที่ประเทศไทยส่วนคนไทยก็มาเที่ยวที่เวียดนามด้วยเช่นกันคุณเข้าใจความหมายนี้หรือไม่คนเหล่านั้นมักจะรู้สึกตื่นเต้นในการได้ไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวหรือดินแดนใหม่ๆวัฒนธรรมใหม่ๆฉันจึงมักจะเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศเป็นประจำแต่ก็หาโอกาสไปเที่ยวในสถานที่โปรดในเวียดนามเช่นที่ยาจางและฮอยอันทุกปีการที่เราจะไปเที่ยวที่ไหนนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสถานภาพทางการเงินและรสนิยมของบุคคลนั้นๆเราไม่ควรเปรียบเทียบการท่องเที่ยวของประเทศหนึ่งกับอีกประเทศหนึ่งเพราะแต่ละประเทศนั้นก็มีลักษณะเฉพาะและเหมาะสำหรับลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวของตน และจากคอมเมนต์นี้ครับก็ได้มีชาวเวียดนามมาตอบกลับว่าคุณพูดถูกสถานที่แต่ละแห่งนั้นก็มีลักษณะที่เฉพาะตัวประเทศไทยพวกเขาให้ความสำคัญกับชื่อเสียงและความยั่งยืนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของพวกเขาในขณะที่เวียดนามให้ความสำคัญกับรายได้และผลประโยชน์ดังนั้นจึงไม่ควรเปรียบเทียบกัน คอมเมนต์ต่อมาครับบทความนี้ได้พูดถึงการที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวในประเทศไทยแทนที่จะเที่ยวในประเทศเวียดนามไม่ใช่แค่เพราะราคาที่ถูกแล้วทำไมคุณถึงคิดว่าการท่องเที่ยวในประเทศเวียดนามมีราคาแพง ซึ่งก็มีชาวเวียดนามมาตอบกลับครับว่าเวียดนามแพงเพราะว่ามันไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปยังไงล่ะ ซึ่งก็มีชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งครับมาตอบกลับเช่นกันว่าไม่ใช่แค่ไม่คุ้มค่าเงินนะแต่การที่เราถูกโกงนั้นมันช่างน่าหงุดหงิดด้วยเหตุผลของการท่องเที่ยวคือเราอยากพักผ่อนและมีความสุขคงไม่มีใครชื่นชอบการที่ถูกเอารัดเอาเปรียบหรือฉ้อโกง และก็มาที่คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับฉันเห็นด้วยกับเจ้าของบทความนี้ทุกอย่างในช่วงฤดูร้อนของทุกปีเป็นโอกาสดีที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวแต่ความคิดที่จะเที่ยวในประเทศนั้นแทบจะไม่เคยอยู่ในความคิดของฉันเลยด้วยเหตุผลตามที่ระบุไว้ในบทความนี้ ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวเวียดนามหลังจากที่พวกเขานั้นครับได้เห็นบทความในหัวข้อที่ว่าฉันไปเที่ยวที่ประเทศไทยบ่อยไม่ใช่แค่เพราะราคาที่ถูกกว่าที่เราได้แปลแล้วก็เรียบเรียงมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ และถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ